You're a wizard, Harry.
I'm a what?
สวัสดีค่ะ น้องเก้าเองนะคะ วันนี้น้องเก้าใส่ชุดแม่มดแต่ไม่ได้บินไปที่ไหนนะคะ แต่วันนี้เก้าจะพูดถึงภาพยนตร์แฟนตาซีที่คนยุค90ชอบมากๆ นั่นคือเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ โดยในหัวข้อที่น้องเก้าจะหยิบยกมาเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ นั่นก็คือการหยิบเอาหลักธรรมหัวข้ออริยสัจสี่ของศาสนาพุทธมาเปรียบเทียบกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ภาพยนตร์เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีเป็นเรื่องราวของโรงเรียนเวทมนต์ที่ชื่อว่าฮอกวอตส์ ซึ่งโรงเรียนเวทมนต์ฮอกวอตส์แห่งนี้ ก็เป็นโรงเรียนผลิตบุคลากรพ่อมดแม่มดชั้นนำระดับ top form ไว้หลายคนเลยค่ะ หนึ่งในนั้นคือทอมริดเดิลซึ่งในตอนหลังได้ตั้งตัวเป็นเจ้าสำนักมืด ที่ครอบงำให้คนหลงใหลคลั่งไคล้ไปกับเลือดบริสุทธิ์ของพ่อมดแม่มด และตามเข่นฆ่าพ่อมดแม่มดเลือดผสม ซึ่งนำมาสู่ความทุกข์ ความตาย ความบาดเจ็บในหลาย ๆ ครอบครัว รวมถึงดำเนินเรื่องคนสำคัญอย่างพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยค่ะ ซึ่งในรายละเอียดเชิงลึกของภาพยนตร์ในแต่ละภาค เพื่อนๆคงต้องไปหารับชมกันในช่องทางสื่อต่างๆนะคะ สำหรับวันนี้น้องเก้าจะขอพูดเฉพาะในส่วนของอริยสัจสี่หลักธรรมที่น้องเก้านำมาเปรียบเทียบนะคะ จากการดูหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ ถ้าน้องเก้าใช้หลักธรรมอริยสัจสี่ไปพิจารณา น้องเก้าจะอธิบายดังนี้ค่ะ ทุกข์ ความไม่สบายทางกายและใจ พ่อแม่เสียชีวิต แฮร์รี่พบแต่ความพลัดพรากความสูญเสีย สมุทัย เพราะลอร์ดโวลเดอมอร์ทำให้เกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้น ทั้งต่อตัวแฮร์รี่และเพื่อนๆ รวมถึงโรงเรียนฮอกวอตส์ เป็นตัวแทนของความไม่ดี ความโกรธ ความทะเยอทะยาน รังเกียจชิงชัง นิโรธ พ่อมดไม่ดีอย่างลอร์ดโวลเดอมอร์โดนทำลายสูญสลายเป็นผุยผงลอยไปในอากาศ โรงเรียนพ่อมดแม่มดฮอกวอตส์ก็สามารถเปิดสอนได้อีกครั้ง มรรค แฮร์รี่กับเพื่อนและอาจารย์เช่นดัมเบิลดอร์ต่างช่วยกันยับยั้งไม่ให้ลอร์ดโวลเดอมอร์เข้าครอบครองโรงเรียนฮอกวอตส์และทำให้สังคมโลกปั่นป่วนจากการกระทำของลอร์ดโวลเดอมอร์ค่ะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก้าชอบมากๆเลยนะคะ ดูซ้ำได้ไม่เบื่อเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องเก้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ